สรุปบทลงโทษนักเตะไทยลีกสามแถมยังเป็นตำรวจด้วย ครั้งทำร้ายกรรมการและเพื่อนร่วมอาชีพ ล่าสุดทางสมาคมนะคะ สั่งแบน ห้า ปี ปรับเงิน เจ็ดหมื่นเจ็ดพันห้าร้อย บาท เหตุเกิดเมื่อวันที่ สอง มีนาคมค่ะ ในศึกไทยลีกสาม เกมระหว่างหัวหินซิตี้เปิดบ้านพบราชประชา ในช่วงท้ายครึ่งแรกนะคะ ทีมเจ้าบ้านตามหลังอยู่ ศูนย์ ประตูต่อ สาม เหตุการณ์นี้นะคะ ก็เริ่มจากที่มีผู้เล่นฝั่งทีมเยือนค่ะวิ่งชนเสาประตูแล้วก็ได้รับบาดเจ็บ ทำให้ต้องนอนไปกับพื้นนะคะ ผู้ตัดสินเนี่ยก็เป่าหยุดเกมแล้วก็วิ่งเข้ามาดูค่ะ รวมถึงเรียกเปเข้ามา แต่ระหว่างนั้นเนี่ยผู้เล่นหมายเลข สิบหก จากฝั่งหัวหินซิตี้นะคะ ก็คือนายสงกรานต์พวงน้อยค่ะ ผู้ที่ได้รับบทลงโทษจากเหตุการณ์นี้ค่ะ คือเขาเนี่ยก็เข้ามาพูดคุยนะคะ กับผู้ที่ได้รับบาดเจ็บเนี่ยว่า ให้รีบๆออกนอกสนามไป แล้วก็เกิดการโต้เถียงกับผู้เล่นฝั่งราชประชาค่ะ จนนายสงกรานต์เนี่ยก็คือเดินเข้าไปเอานิ้วไปจิ้มตาข้างขวานะคะ ของผู้เล่นหมายเลขสิบฝั่งทางราชประชาค่ะ หลังจากนั้นก็ปะทะคารมกันอีก จนผู้ตัดสินเนี่ยก็ต้องควักใบแดงให้กับนายสงกรานต์ค่ะ ผู้เล่นหมายเลขสิบหกจากหัวหินซิตี้ หลังจากนั้นค่ะนายสงกรานต์ก็คือไม่พอใจแล้วก็บีบคอผู้ตัดสินนะคะ แล้วก็ต่อยผู้ตัดสินเขาที่บริเวณใบหน้าถึงสามครั้งค่ะ แล้วก็วิ่งกลับไปเตะผู้เล่นหมายเลขสิบนะคะ คนที่เขาไปจิ้มตาบริเวณต้นขาขวาค่ะอีกหนึ่งครั้ง หลังจากนั้นเนี่ยก็มีผู้เล่นฝั่งทีมเยือนเนี่ยเข้าไปห้ามอีกคนนึง ก็ถูกต่อยสวนมาอีกทีหนึ่งค่ะ เข้าที่บริเวณใบหน้า เท่ากับว่าทำร้ายผู้ตัดสินหนึ่งแล้วก็ผู้เล่นอีกสองคน หลังจากนั้นเนี่ยระหว่างที่เขากำลังเดินเข้าห้องพักนะคะ เขาก็มีการตะโกนข่มขู่ผู้ตัดสินด้วย หนักสุดเลยน่าจะเป็นผู้เล่นฝั่งราชประชาหมายเลขสิบนะคะ ที่ถูกเอานิ้วจิ้มตาข้างขวาแล้วถึงขั้นต้องผ่าตัดดวงตาเลยทีเดียวนะคะ เพราะว่ามีเลือดคั่งในดวงตา หลังจากจบเหตุการณ์นี้ไปนะคะ นายสงกรานต์พวงน้อยเนี่ยผู้เล่นหัวหินซิตี้ค่ะ ก็ออกมาขอโทษทุกฝ่ายนะคะสำหรับสิ่งที่กระทำลงไปค่ะว่าจะไม่ให้เกิดขึ้นอีกแล้ว ขอโทษทั้งฝั่งราชประชาแล้วก็น้องเบอร์สิบด้วย คือผมกลับขอโทษทุกคนจากใจจริงทำไปเพราะอารมณ์ชั่ววูบแล้วก็เป็นตัวอย่างที่ไม่ดีแก่เยาวชน ให้ต้นสังกัดนะคะ หัวหินซิตี้เนี่ยก็ออกมาแถลงแล้วค่ะว่าได้ยกเลิกสัญญานะคะกับผู้เล่นหมายเลขสิบหกคนนี้เป็นที่เรียบร้อยแล้ว ส่วนบทลงโทษจากทางสมาคมนะคะ ก็คือแบนเป็นเวลา ห้า ปีค่ะ คือห้ามเข้าร่วมการแข่งขันนะคะ ที่สมาคมจัดขึ้นเป็นเวลา ห้า ปีนับตั้งแต่มีคำสั่งนี้เป็นต้นไป รวมถึงปรับเงิน เจ็ดหมื่นเจ็ดพันห้าร้อย บาทด้วย แฟนบอลหลายท่านนะคะ ก็มองว่า ห้า ปีเนี่ยยังน้อยไป ควรจะแบนตลอดชีวิตด้วยซ้ำ ทุกคนคิดเห็นยังไงก็คอมเมนต์มาบอกกันได้ค่ะ นอกจากบทลงโทษนี้นะคะ ก็ยังมีเรื่องของกฎหมายค่ะ ที่ทางราชประชาเนี่ยก็ไปแจ้งความแล้วนะคะ เพราะว่านักเตะคนนี้เขาก็เป็นตำรวจด้วย แล้วก็มาทำร้ายร่างกายประชาชน แบบนี้เนี่ยจะมีความผิดนะคะ ในข้อหาไหนอีกเนี่ยก็ต้องรอติดตามกันต่อไปค่ะ